กิจกรรม Kick Off หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยประชาชนและภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ด้วยการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านที่ยังไม่ได้ดำเนินการภายในปีงบประมาณ 2567 โดยยึดหลักปรัชญาและแนวคิดกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่มุ่งหวังให้ทุกหมู่บ้านรู้รักสามัคคี สร้างความสมานฉันท์ในหมู่บ้าน พึ่งพาความเข้มแข็งของตนเอง ร่วมกันเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะภัยจากยาเสพติด
ชุมชนที่สามารถพึ่งตัวเองได้ และก็ทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน
4 อนาคตหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ โอเคเนาะ
ปัจจุบัน อำเภอมายอมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 25 หมู่บ้าน และยังคงเหลือหมู่บ้านที่ยังไม่เป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 34 หมู่บ้าน จึงขอความร่วมมือจากภาคประชาชน และภาคภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ร่วมกันจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน